สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในอีเวนต์ฮาโลวีนค่ะ วันนี้นะคะเราว่าจะแอบแวะไปที่ตลาดดูหน่อยนะ ดูว่าสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เนี่ยเขาจะขายกันราคาแรงหรือเปล่า พอดีว่าเมื่อคืนนี้นะคะ เรามีการเปิดฟาร์มสัตว์เลี้ยงไว้ และสิ่งที่เราได้ก็คือนี่เลย ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่นะทุกคนไม่ต้องตกใจนะ สิ่งที่เราได้เมื่อคืนก็คือตัวนี้ค่ะนี่ เจ้า Good Horse นะคะ เป็นสัตว์เลี้ยง Hardcore Mythical Rainbow Shiny ค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ได้มาตัวเดียวเลยค่ะ เรายังไม่ได้เอาไปรวมเป็น Dark Matter นะคะ นี่เลยนะ ส่วนตัวธรรมดาเนี่ยก็ได้มานิดหน่อยนะคะ ตอนนี้เหรียญ Hardcore เราหมดไปแล้วด้วยนะ เราก็จะได้ตัวสีทองมาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ตัวธรรมดาอีกยังไม่ได้เอาไปรวมเลยนะ คิดว่าถ้าเราเอาไปรวมแล้วเนี่ย เราน่าจะเอาไปขายได้ ราคาน่าจะดีเหมือนกันนะคะ ตัวนี้มันก็จะเปิดง่ายหน่อยนะ แล้วก็เหรียญก็ฟาร์มไม่ยากนะคะ ยิ่งโหมด Hardcore ก็ฟาร์มไม่ยากเลย เอาละค่ะ เดี๋ยวขอรวมสัตว์เลี้ยงแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ โอ้ โห ตัวสีทองก็สวยมาก ได้หลายตัวแล้วค่ะ สี่ห้าตัวเลย เราคิดว่าราคาในตลาดน่าจะตกลงนิดหน่อยนะคะ เพราะว่า Candy Coin เนี่ยได้ง่ายมากๆเลยค่ะ ยิ่งเป็นตัวธรรมดานะ ยิ่งราคาถูก อาจจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย เลยหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ คิดว่าน่าจะถูกขนาดนั้นเลยอะ่ะ เดี๋ยวเราไปรวมเป็น rainbow ก่อนนะคะ คิดว่าน่าจะได้ไม่หลายตัวเท่าไหร่ เพราะว่าเอามารวมกันได้นิดหน่อย สิบตัวเหมือนเดิม โอ้ มาแล้วค่ะ มาแล้ว โอ้โห สวยมาก โห เรียบร้อยแล้วค่ะ ไป ไปกันเลยดีกว่านะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปที่ตลาดกันนะคะ ไปดูว่าราคาเขาจะราคาแรงแค่ไหนนะ ถ้าราคาโอเคนะ เรากะว่าเราจะขายเขานะคะ ไปกันเลยค่ะ โอ้โห ไททานิกเต็มเลยทุกคน มาดูสิคะเนี่ย โอ้โห ที่นี่มันดีจริงๆเลยค่ะ มาดูกันดีกว่านะคะ ว่าที่นี่เขาขายสัตว์เลี้ยงกันยังไงบ้างนะ โห มีสัตว์เลี้ยงตัวดีๆเยอะแยะเลยค่ะ โห นี่ไงทุกคน ตัวนี้นะคะ นี่เลยนะ เจ้ากู๊ดฮอสของเรานะคะ ตัว สามสิบ billion เป็น Dark Matter เรียบร้อยแล้วนะ ขายอยู่ที่ สามสิบ billion เองอะเรานึกว่าราคาจะแพงกว่านี้ซะหน่อย ขอแอบดูนิดนึงนะคะ โห เท่า Exclusive เลยอะนึกว่าจะราคาแรงกว่านี้หน่อยนะ เรามี shiny นะคะทุกคนเราลืมไปเลยงั้นเราไปหาเพื่อนกันดีกว่านะคะ ตัวที่เป็น Good Horse Shiny นะคะ หวังว่าราคาน่าจะถึงร้อยนะคะ โอ้โห ห้า trillion นี่มัน ขายกันยังไงเนี่ย ขายแพงแพงขนาดนี้ โห น่าตกใจมากเลยค่ะ อันนี้ก็ hardcore แต่ไม่ใช่ shiny นะ หรือเราจะลงขายสักหนึ่ง trillion ไปเลย น่าจะไม่มีใครซื้อหรอกเราว่านะ เราคิดว่าเดี๋ยวเราน่าจะเจอนะคะ คนที่ขายตัว Good Horse ที่เป็น Shiny นะ ข้างบนนั้นมี Good Horse อุ้ยนี่ไงเจอแล้ว โอ้โห นี่ไงคะทุกคนเขาขายกันราคาแบบ สามร้อยห้าสิบ billion แบบนี้เลยอะ่ะ เป็น Royalty ด้วยนะคะ โอ้เราน่าจะต้องเอาไปทำเป็น Dark Matter ลองดูนะ เผื่อจะได้ราคาเยอะแบบนี้บ้างนะคะ แต่ก็ต้องขายนานแค่ไหนอะถึงจะมีคนซื้ออะทุกคน มาทำเป็น Dark Matter ลองดูก่อนแล้วกันนะคะ นี่ตัวที่เป็น Shiny คือตัวนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราขอปลดล็อกเขาก่อนแป๊บหนึ่ง ตัวนี้นะคะ นี่ Shiny นะคะ แล้วก็ตัวธรรมดาอีกห้า ทั้งหมดเลยก็ได้นะ สามสิบ นาที คิดว่ายังใช้ได้อยู่นะคะ ตัวธรรมดา แล้วก็เป็น Shiny หนึ่งตัว โอเค ว้าว รับเขาเลยดีกว่านะคะ ว้าว ได้มาแล้วนะคะ เย้ รับเขาแล้วค่ะ โอ้โห มาแล้ว สุดยอด สวยงาม เฮ้ย เดี๋ยวก่อน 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 มาดูพลังของเขากันนะ เฮ้ย ตกใจมาก มันน่าตกใจมาก ถ้าทุกคนเห็นพลังของเขานะ นี่เลยนะคะ นี่ Medical Shiny ของเราเป็น Dark Matter เรียบร้อย พลังอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง Quintillion นะคะทุกคน แต่ว่าเสียดายที่ไม่ใช่ Royalty นะ เป็น Glitter นะคะ โหย พลังเยอะมาก สุดๆ ทุกคน โห นี่ตกใจมากเลยนะ พลังสูงมากทุกคน ขายดีไหมขายเลยดีไหมเดี๋ยวเราลองใช้เขาดูหน่อยแล้วกันนะคะ ว่าเขาจะพลังเยอะแค่ไหน ไปกันเลยดีกว่าค่ะ นี่กะว่าจะเอามาขายนะคะ แต่ว่าพอเห็นพลังแบบนี้เราอยากลองใช้ดู Quintillion ก็คือระดับล้านล้านนะคะ ทุกคนคือมันเยอะมากอะสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ทั้งหมดของเราตอนนี้นะ จะมีพลังคือ สองจุดหนึ่ง Quintillion ค่ะ โห มาดูกันนะคะว่าเยอะแค่ไหนนะคะ มาดูกันนะ พลังคือโหดมากทุกคน นี่นะคะ จากที่เรานะเคยได้ติ๊กนึงเนี่ยได้แค่ประมาณ ยี่สิบ ล้านไม่เกินนะคะ ตอนนี้ได้อยู่ที่ประมาณ หกสิบแปด ล้านเพิ่มขึ้นมา สอง เท่าถึง สาม เท่าเลยนะคะ เยอะมากๆ โห ตอนนี้ได้เกือบร้อยล้านเลยค่ะ Cartoon Coin นะคะ ได้เกือบร้อยล้านเลยน่ะ ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ทุกคน พลังแบบ โอ พี มากๆ สุดยอด สุดยอด นี่คิดว่าน่าจะแบบราคาแพงกว่าสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่อีกมั้งเราว่า ไม่อยากขายเขาเลยค่ะ ได้เยอะมากเหมือนกันนะคะ อุ๊ย มาพอดีเลย pumpkin หล่นลงมา พอดีเลยนะคะ มี pumpkin หล่นลงมาพอดีเลยอะ่ะ ต้องมีอีกอันสินะ หล่นลงมากี่อันกันเนี่ย ยังไม่ครบสิบอันเลยนะคะ ก็เลยยังไม่ได้บอร์ดค่ะ หวังว่าจะได้ไวๆนี้นะทุกคน สัตว์เลี้ยงทุกตัวของเราจะมีพลังสูงสุดถึง สองจุดหนึ่ง quintillion แล้วเนี่ย เจ้าตัวนี้นะคะ เขาก็ยังจะมีการสุ่ม spawn diamond ขึ้นมาได้ด้วยนะคะ แล้วก็ skill ของเขาเนี่ยก็จะมี diamond ระดับหนึ่ง ก็คือได้รับบวก สิบเปอร์เซ็นต์ มากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นทีมเวิร์คค่ะ ดีมากเลยนะคะทีมเวิร์คเจ้าตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้สัตว์เลี้ยงตัวอื่นทำ damage ได้ดีมากขึ้นด้วยค่ะ เราไปดูสิคะว่าถ้าเราเข้าไปที่ diamond mine เนี่ย เราจะได้ gem เยอะแค่ไหน ไปดูกันเลยดีกว่านะคะ นี่โอ้โห เข้ามาแล้วค่ะ เข้ามาแล้ว โอ้โห นี่นะคะ เป็นเค้กก้อนโต มีใครเข้ามาตรงนี้บ้างหรือยังนะ เขาป้องกันการที่เราจะฟาร์มนะคะ ทำให้เราฟาร์มไม่ได้สักทีเลยนะ เอาล่ะ มา มาดูกันเลยดีกว่านะ ว่าเราจะพังได้เร็วแค่ไหน แล้วก็ได้รับ gem ได้เยอะแค่ไหนนะคะ โอ้โห โอ้โห อันนี้คูณยี่สิบห้าเท่านะ ดูซิว่าเราจะได้สักเท่าไหร่ โห ถึงหนึ่ง billion ปะเนี่ย โอ้ เยอะมากเหมือนกันค่ะทุกคน โอ้โห หนึ่ง billion แน่เลยอะ่ะ เฮ้ย ได้เยอะมาก หนึ่ง billion จริงด้วย เป็นเพราะว่าเขาคูณยี่สิบห้าเท่าด้วยหรือเปล่านี้ไม่แน่ ตอนนี้นะ เราเก็บ Giant Pumpkin ได้แค่สี่อันเองค่ะ เฮ้อ อันเมื่อกี้น่าจะเป็นอันที่สี่ของเรานะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปที่ Dog World อีกรอบกันเลยดีกว่านะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราขอตัวฟาร์มเหรียญตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะแวะไปที่ตลาดดูใหม่ ถ้าได้เหรียญจนพอใจแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปขายกันค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ